สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับแฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม เช้านี้มี รถฟอร์จูเนอร์มาจอดนะครับ ก่อนจะเดินทางไปกรุงเทพครับ มันก็แวะมา พักผ่อนครับ บรรยากาศนี้จะไม่มีช่างเข้ามาแล้วนะครับ ช่วงนี้ ผมก็ให้เพิ่น ทำอะไรต่อได้เลยครับ เพิ่นอาจจะ เตรียมเต็นท์เข้ามาวันนี้วันที่24เอ้ย23เนาะ23แล้วครับ ย่านจุกละหูครับก็เลย ให้เพิ่นเฮ็ดต่อได้เลยครับ นี่ไม่มีช่างเราเข้ามา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเรียบร้อยสมบูรณ์ดีครับ ใส่ไฟลืม ไฟเอาไว้ครับ ว่าสักหน่อยบ้านไหนบ่ครับเล่นรถอ่ะ <laughs> แม่บ้านมันต้องความสะอาดก็เรียบร้อยครับ ดีมากเลยครับ มาดูครับ โอ้เหลือม่งๆครับ เหลือมากมาก สะอาดแล้วครับ พร้อมต้อนรับพ่อแม่ FC ได้เลยครับ บรรยากาศข้างนอกอันนี้ไม่ได้เปิดกระจกด้วยครับผม ยังกับอยู่บนเครื่องบินเลยครับ เดี๋ยวไม่หน่อยแล้วถามให้เอคอยแท้ เราบอกว่าติดตั้งเอให้หน่อยอยู่ อยู่นี่ครับอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ ช่วงต่ำสุดวันแถวๆ21ประมาณนี้ครับ พี่น้องท่านไหนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดครับ ที่จะมา รับลมหนาวอยู่นี่ครับ พี่น้องเอ๋ย เสื้อกันหนาวนะครับ หมวกอีโมเองเท่าดีครับ แล้วก็ ผ้าห่มนะครับ เปิดครับบรรยากาศ ฟืนไฟก็เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่เปิดไฟใส่สบายนะครับ อาจจะตั้งต้นกฐินในนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพิ่นครับ อันนี้เพราะเป็นอาคารอเนกประสงค์แล้วนะครับ วัตถุประสงค์มันคืออาคารอเนกประสงค์ครับ ไว้ต้อนรับพ่อ FC นำครับ ไว้ก็จะจำหน่ายของที่ระลึก แล้วก็ถ้าเกิดบ่มีหยังอาจจะใส่เป็นอาคารอเนกประสงค์ครับ ทำอะไรก็ได้ ตั้งต้นผ้าป่า ตั้งกฐินครับ ทางนี้หนาวครับพี่น้องครับ ผมเป็นคนขี้หนาวอยู่แล้ว บ้านพี่น้องหนาวบ่ครับ สะอาดสะอ้านครับ หนาวครับพี่น้อง หนาว แล้วบ่ได้มักหนาวๆครับ มาได้เลยครับ ช่วงนี้ครับ หนาวจริงๆครับ บรรยากาศ ลมมันจะแรงนิดนึงครับ เดี๋ยวเพิ่นเริ่มจัดสวนจัดหยังแล้วครับ แต่สวนนี้อาจยังบ่สมบูรณ์ครับ เพราะว่าอาจจะต้องมีไม้ใหญ่อะไรหรือเปล่าครับ ไปหน่อยเราก็จะต้องคิดต่อครับ ให้งานแล้วไว้ครับ ช่วงนี้มันแบบฉุกละหุกกันนิดนึงครับ เดี๋ยวค่อยดูต่อไปครับว่าสวนนี้จะเป็นยังไงต่อครับ จะเป็นสวนที่แบบผมฝันมโนภาพไว้หรือเปล่าว่าเป็นสวนไอ้บักพริกบักเขือครับ หรือว่าจะเป็นสวนออกแนวแบบนี้มีต้นไม้ใหญ่มาลงครับ ติดตามห้ามกระพริบตานะครับผม ยังไงครับก็ขอร่วมเชิญชวนครับ ร่วมมาทำบุญกันครับ บุญกฐินบ้านหนองคูครับ เจ้าภาพใหญ่ๆก็คือพระเอกแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับผม ถ้าติดต่อเจ้าภาพเพิ่นบ่ได้ครับ ก็โทรหาผมได้ครับ 0637899666 ครับ 0637899666 นะครับผม ผมจะบอกเลขที่บัญชีน้องเพิ่นให้ หรือจะโอนผ่านผมก็ได้ครับ รับประกันว่าเงินไม่มีตกหล่นแม้แต่บาทเดียวครับ อันมันเฮ็ดเองงามเหมือนครับ เฮ็ดใส่เครื่องกฐินครับ บรรยากาศวันนี้ครับ มาพร้อมกับลมหนาวที่ค่อนจะแฮงครับ สำหรับผม ส่ำนี้ก็ถือว่าแรงเลยครับ เพราะว่าผมเป็นคนบ่ชอบฤดูหนาวเลยครับ ผมเป็นคนไม่ชอบฤดูหนาวเลยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วครับ พี่น้องมาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วยกันระดมทุนหาพวงมาลัยครับ ทุนก็คือเบิ่งยูทูบนี่แหละครับผม ช่วยกันดันยอดวิว ยอดเมนต์ครับ ยอดแชร์ออกไปครับ สำหรับบรรยากาศมื้อนี้เป็นด้วยความสดชื่นแจ่มใสครับ อากาศ คือบางคนชอบหน้าหนาว ถือว่าแบบอากาศที่ดีมากๆ เลยนะครับ ดีอีหลีครับ พร้อมกับแสงแดดครับ หนาวต่อไปผมว่าน่าจะถึงนู่นนะครับ ยาวไปฮอดพุ้นล่ะ มกราเลย แต่จะมีฝนเป็นช่วงๆ ผมมันมักครับพี่น้องครับ มักตอนที่ว่าชาวบ้านเขาเจ้าตากข้าวครับ ฝนนี่มันก็เก่งอีหลี เก่งจริงๆ ครับ ฝนนี่ก็ดี เพิ่งชาวบ้านมันก็เริ่มทยอยออกมาซอยกันนะครับ เตรียมงานเตรียมครัวแล้วครับ ครัวแล้วผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของเต็นท์ เรื่องของอะไรครับ ยังไงถ้าเรา อันนี้เราจะรายงานให้ทราบตลอดนะครับผม ขอบคุณครับ สาวน้อยเพชรหนองคูออกมาเยอะแล้วครับช่วงนี้ครับ เพิ่นมาซอยกันครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ร่วมทำบุญมามากหน้าหลายตาครับ จักเอ่ยชื่อผู้ใดก็ได้ครับ มันหลายครับ ผ่านผมก็เป็นหลายครับ เยอะมากเลยครับ บ่เคยคิดว่าน้ำใจของแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งจะแบบบ่เคยขาดสายขนาดนี้ครับ ผมเป็นคนนอกไม่รู้เรื่องหมอลำมาก่อนครับ เพิ่งมาสัมผัสนี่นะครับ มันมีเรื่องราวนี้มากมายก่ายกองในนี้ครับ คลิปนี้พี่น้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ